สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พึ่งจะพาทุกคนมาทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกันนะ เครื่องดื่มตัวนี้ช่วยดูแลผิวพรรณด้วย ช่วยให้ระบบขับถ่ายดี และที่สำคัญช่วยสลายไขมัน พร้อมลดน้ำหนักค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันเลยค่ะ ว่าตัวไหนมันช่วยเราบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะคือกล้วย ใช้กล้วยหอมนะคะทุกคน กล้วยหอมแน่นอนค่ะ มีไฟเบอร์ และประโยชน์มากมาย ยิ่งระบบขับถ่ายก็ดีค่ะ โอเค กล้วยหอมนะทุกคน ใช้แค่ครึ่งลูกนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ก็คือสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่แน่นอนก็มีไฟเบอร์เหมือนกัน วิตามินซีสูง ช่วยบำรุงผิวพรรณดูให้เปล่งปลั่ง โอเค ไม่พูดเยอะ สตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่นี่ใช้ประมาณ 2-3 ลูกนะคะทุกคน ตัวต่อไปก็จะเป็นโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะทุกคน โยเกิร์ตนี้แน่นอนค่ะทุกคน เขามีเขาเรียกอะไรอะ จุลินทรีย์รสอะไรวะ จุลินทรีย์แลคโตบาซิลัส ประมาณนั้น โอเค โยเกิร์ตเนี่ยให้แคลเซียมสูง และที่สำคัญช่วยดูแลผิวพรรณ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดี และที่สำคัญนะคะ ยังย้ำนะคะทุกคน มันพูดถึงถ้าเรากินเข้าไปเนี่ย มันจะไปช่วยดูแลเส้นผมของเราให้หงอกช้านะคะทุกคน หรือไม่หงอกเลยนะ โอเค เริ่มฝรั่ง โอเค ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็นนมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่จะต้องเป็นนมพร่องมันเนย หรือนมไขมันต่ำเท่านั้นนะคะทุกคน นะ ประโยชน์เยอะแน่นอนค่ะ อยากรู้ประโยชน์ว่าเยอะแค่ไหนก็อ่านข้างกล่องเอานะเธอ ส่วนนมจืดนี่ก็ใช้ครึ่งกล่อง โอเค เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมกันเลยนะ พึ่งก็จะใส่กล้วยลงไปนะ กล้วยนะคะทุกคน ครึ่งลูกนะ ครึ่งลูก ตัวต่อไปก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ พึ่งก็หั่นเรียบร้อยแล้ว ใช้2ลูก ค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็นโยเกิร์ต โยเกิร์ตนะคะ ใช้ ครึ่งถ้วยค่ะทุกคน ครึ่งถ้วย แป๊บนะคะ ชึบ ยังไม่หมด ยังไม่หมด ทีนี้ตัวต่อไปก็จะเป็นนมจืดนะคะ นมจืด ยังไม่ได้ตัด ยังไม่ได้ตัด ตัดแป๊บ นมจืด ใช้ครึ่งกล่องค่ะทุกคน โอ้โห เตลิดไปนิดนึง นี่ค่ะทุกคน โอเค เมื่อส่วนผสมมันลงไปอยู่ในเครื่องปั่นแล้ว ทีนี้พึ่งก็จะไปปั่นนะ งั้นเดี๋ยวพึ่งมานะคะ พึ่งขอตัวไปปั่นแป๊บนึงนะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะค่ะ และเพิ่งอยากจะบอกว่าเวลาที่ดื่มที่ดีที่สุดนะคะก็คือมื้อเย็นค่ะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปทำดื่มแทนมื้อเช้าก็ได้นะ เอาง่ายๆนะคะ คือแทนอาหารมื้อนั้นไปเลยนะ ถ้าจะดื่มแทนมื้อเช้า และส่วนมื้อเย็นก็คือแทนอาหารมื้อเย็นไปเลยนะคะ ทุกคน แก้วนี้แน่นอนค่ะ ไม่เกิน 5 วัน 7 วันนะคะ ทุกคน น้ำหนักลดเอวเป็นเอวค่ะทุกคนนะ และเพิ่งอยากจะบอกว่าขึ้นชื่อว่าดื่ม เครื่องดื่มพวกนี้แทนอาหารมื้อเย็นยังไงก็ลงชัวร์ค่ะ เพราะว่ามันน้อยพลังงานก็ไม่เกิน 200 แคลอรี่นะคะทุกคนค่ะ มื้อเย็นเป็นอะไรที่ร่างกายเราต้องการพลังงานน้อยที่สุดค่ะ เพื่อให้ร่างกายเราทำงานไม่หนักนะคะ ตอนที่เรานอนเนาะโอเคนะคะ ค่ะก็ลองไปทำดื่มกันนะคะ วัตถุดิบหาไม่ยากเลย กล้วยหอมครึ่งลูก สตรอเบอรี่ 2-3 ลูก โยเกิร์ตครึ่งถ้วย และนมจืดพร่องมันเนย หรือจะไขมันต่ำครึ่งกล่องเท่านั้นเองค่ะทุกคนนะ ลองไปทำดื่มกันค่ะ เพื่อสุขภาพของเราและน้ำหนักที่เราต้องการค่ะ แล้วยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ และขอบคุณมากๆค่ะ